สวัสดีครับผมครูแดนมวยท่าเสาพญาพิชัยดาบหักครับ
ผมน้องสอนไทยครับผม
วันนี้ผมครูแดนกับน้องสอนไทยนะครับจะมาตอบ FC ข้างล่างนะครับคอมเมนต์ด้านล่างว่าครูแดนขอท่าขุนยักษ์จับลิงหน่อยนะครับตามจริงขุนยักษ์จับลิงก็เป็นหนึ่งในแม่ไม้ของสาย มวยพระเจ้าเสือนะครับของยศเรืองสาที่เขียนไว้ก็จะเป็นการป้องกันหมัด ป้องกันเตะแล้วก็ป้องกันศอกนะครับลักษณะประมาณนี้ครับถ้าขุนยักษ์จับลิงครูสู้ต่อยหมัดมาป้มป้มเตะปังศอกครับเป็นไม้รับในการรับเห็นไหมครับดูใหม่นะครับไม้รับคือต่อยปึ๊บพับเตะ ปังเกือบ แล้วตบบับโต้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานคือการรับเตะเอาเข้าไปรับหมัดรับเตะแล้วก็รับศอกวิธีการฝึกคืออะไรสมมุติคุณซุปก็ต่อยสองหมัดก็ได้ซ้ายขวาได้เลยปั๊บปั๊บฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับเอาใหม่ปึ๊บปั๊บปั๊บหรือเขาจะเหวี่ยงมาเหวี่ยงได้เลยปั๊บปั๊บลักษณะการเหวี่ยงคือใช้การ ยกมือขึ้นมาปิดนะครับเหวี่ยงขวามา ปิด ขวามาซ้ายมา ครูแดนบอกแล้วนะครับเวลานี้ตอนตบแรงๆนี้เราต้องเก่งเห็นไหมครับต้องเก่ง อย่างเงี้ยเก่งไว้ตอนไหนเก่งไว้ก็ได้เนี่ย ยังไงก็ไม่โดน ถ้าคนที่เป็นสามเหลี่ยมตัวนี้คือในการรับฉาก การได้ฉากตัวนี้จะเป็นแรงในการ ฐานมั่นคงมากทุบไปยังไงก็ไม่โดนถ้าเป็นหมัดเหวี่ยงนะครับ ถ้าเชี่ยวแล้วเปิดศอกออกนิดเดียวโอ้โหเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่เราเก็บเข้ามาดีกว่าเดี๋ยวฝึกอันตรายต่อผู้ฝึกเองนะฮะฉะนั้นเวลาเราตบไปต้องปิดให้มันอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมสังเกตสอนไทยจะก้มหัวหลบลงมา รับเห็นไหมครับ ที่ครูแดนบอก รับปุ๊บสอนไทยพุ่งเข้ามาได้ก็ได้พุ่งศอกเข้ามายัดเลยยัดขวาได้ยัดซ้ายเลยก็ได้ รับนี่พุ่งมา ได้หมดเห็นไหมฮะนะการป้องกันหมัดดูนะครับใหม่นะหมัดตรงเราใช้ปัดลงออกก็ได้อะมาฮึบฮึบฮึบนะลักษณะการหลบหมัดผมก็ต่อยมาซ้ายไหมครับเราออก นะออกขวามา เราโยกออกเราจะไม่อยู่ในวิถีเส้นตรงนี้ไม่มาต่อยมา ไม่อยู่งี้ไม่ต่อยมาไม่เอา อย่างนี้นะครับดูนะ ต่อยมาอย่างนี้ไม่เอาเลยอันตรายมาก ใช้ตรงนี้ต่อยฮึบฮึบหลบฮึบออก เราตอบโต้ได้เห็นไหม แล้วไม่มีทางทันด้วยถ้าเราฝึกนะครับตอนนี้เมื่อการรับ หมัดครูแดนสอนสองแบบนะครับก็คือแนะนำก็คือมาตรงใหม่ฮึบฮึบกับหมัดเวียงมาเวียงมาครับครับไหนมาเอามาอีกทีเวียงมาครับครับเวียงนี้เลยเห็นไหมครับตอนนี้เตะ เวลารับเตะมีสองแบบเตะมา ฮึบ ใช้นี่ กดเลย หรือบางคนเชี่ยวแล้วศอกยัด ปักลูกทอยก็ได้ท่านี้อันตรายนะฮะแต่วิธีการรับคือรับที่ครูแดนเคยสอนไปแล้วคือรับต้นแรงต้นกำลังเตะมาปึ๊บพุ่งเข้าไปไม่ต้องกลัวนะครับอย่างเงี้ยเขาเตะมาแล้วพุ่งเข้าไป พุ่งมาหาอย่าอย่างนี้ ไปแค่มือตัวไม่ไปอย่างนี้ไม่ได้ ไม่มีทางเลยเพราะแขนคุณมีสิทธิ์ด้วยนะฮะแต่ถ้าเขาเตะมาอย่างนี้เราพุ่งไปอย่างนี้ได้ แต่ว่าถ้าเราจะรับแบบฉุกเฉินคือเขาอาจจะโจมตีไว้เราไม่ทันได้ตั้งตัวเขาเตะมา อย่างนี้ได้ยัดเลยคือใช้อะไรครับ บิดแล้วทุบหลักการเทคนิคคืออยู่งี้เขาเตะมาเราบิด บิดตัวให้บางเห็นไหมดูนะเราตี เห็นไหม นะครับบิดตัวให้บางแล้วตีเงี้ยปังสมมติเตะมาไหมรับปังหรือ อีกแบบหนึ่งคือเตะมา อย่างนี้ก็ได้เตะมาสองมือป้องกัน safe เลยเตะมาฮึบเหมือนเราล่อเป้าเลย เราเป้าสูงก็เตะมาเตะสูง ล่อเป้างี้ใช่ไหมฮะเราล่อเป้าแต่เราไม่รับแข้งอย่างนี้เพราะการล่อเป้าเรามีอะไรครับอุปกรณ์ safe ป้องกันแต่อันนี้มันไม่มีแข้งกับแข้งเราต้องไปที่ต้นแรงต้นกำลังคือ พุ่งไป นะครับประมาณนี้ใช้แรงกด ยัดลงไป ยัด ลงไปแรงๆ แต่ถ้าสำนักครูแดนกับลูกศิษย์นะครับ อันนี้ให้ไปแล้วกันนะครับเพราะในถ่ายทอดแล้ว ครูแดนใช้อุ้งมือ อันนี้เจ็บไม่เจ็บเราลองดูสอนไทยนะสอนไทยเตะมาเต็มเหนียวแล้วยัดมาอย่างนี้ครับ ยัดเห็นไหมครับ <laughs> เจ็บไม่เจ็บเราถามสอนไทยดูแล้วกันอื้ออยู่อย่างเงี้ยเพราะอะไรครับผมยัดเข้าไปที่ไหนครับ ซ้ายนี่ผมแค่ป้องกันนะแต่ขวานี่ผมยัดเข้าไปนี่ขาอ่อนแล้วก็ใช้ตัวนี้กระแทก ปักอย่างเงี้ยยัดฟังเข้ามาเสียงฟังเสียงครับเดี๋ยวมาตะวัน ยัดอย่างนี้ ใช้มือในการยัดอันนี้อันตรายนะครับในการป้องกันเตะอ่ะแต่นี้หมัดไงมาต่อยมาเฮึบเฮึบเตะ ปังปังเตะขวามาใหม่ ปังอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาเตะซ้ายเตะขวามา ปังซ้ายเบี่ยงหลบอย่างนี้เหมือนกันใช้ท่อนแขนได้ไหมมา ปั้มขวามา ลักษณะคืออะไรแค่เพราะว่าอะไรบางครั้งเขาลุกมาเราจวนตัวมันไม่สามารถที่เข้าไปสอกหรือปักได้มันก็เตะเร็วมาเลย ครับเห็นไหมครับเราบิดใช้การบิด บิดแคบๆรับตอนนี้เขาสอกมา เห็นไหมมือ เราเลือกเอาเลยโอ้โหครูแดนโอ้โหเปิดให้ครูแดนเงียบเห็นไหมแล้วยัดนี่ยัดนี่ ยัดนี่เข้าไปได้หมดเลยเห็นไหมครับถ้าเขาตีศอกเขาตีศอกมาครับ เห็นไหมย่อรับนี่ถ้าเขาสับศอกสับนะเบสิกพื้นฐานก่อนเขาสับศอกมาย่อรับ แล้วกด ยัด นะครับหรือถ้าเขาศอกตีมาแต่นี่อาจจะเจ็บหน่อยแต่ว่าเราก็ต้องป้องกันสัญชาตญาณเห็นไหมมือกับมือ การฝึกมวย <laughs> ถ้าฝึกกับครูแดนนะครับ ครูแดนบอกลูกศิษย์เสมอว่าถ้าฝึกกับครูแดนแล้วกลัวเจ็บไม่ต้องมา มวยไทยไม่ใช่บัลเล่ แต่มันต้องฝึกจากอะไรครับแต่ครูแดนเริ่มจากเบสิกจากยากไปหาง่าย ไม่ใช่ขอไปยากอย่างไรจากง่ายไปหายากสินะครับแล้วก็จากอ่อนไปหาแข็งสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าบางครั้งการฝึกมวยเนี่ยของครูแดนเนี่ยมันฝึกเพื่อการใช้งานไม่ได้ฝึกอาจจะเพื่อการแสดงหรือเพื่อการป้องกันตัวนี่มันต้องฝึกจริง เพื่อให้กล้ามเนื้อได้รับความเจ็บปวดหรือรับแรงกระแทกให้มากที่สุดอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับขุนยักษ์จับลิงนะครับต่อย ฮึบฮึบเตะปังปังศอกปังปังรับไป แต่ครูแดนแต่บางสายบางครูนะครับเขาได้ใส่การป้องกันเข่าไปด้วยอันนี้น่าสนใจลองไปฝึกดูนะครับก็คือป้องกันทั้งหมัด เท้าเข่าและศอกลักษณะจะเป็นยังไงมาดูครับเขาต่อยมาฮึบฮึบฮึบ ปังเข้าไปครับแป๊บหนึ่งครับ ลืมบอกไปเขาต่อยมา ปั้มปั้มแล้วเขาเตะ เมื่อกี้เรารับแล้วใช่ไหมครับแล้วเขาจะ คุณลุกแล้วตีเข่า การใช้เข่าเตะมาครับตีเข่ามา ยันเห็นไหมครับ มานี่ซ้ายมา เราต้องยันอย่างนี้ไม่ให้โดนอะไรครับท้องน้อยเรา แล้วก็ประมาณนี้ถ้าเราฉุกเฉินนะครับฉุกเฉินอย่างเงี้ยแล้วตีศอกมา ย่อรับแล้วเข้านะครับประมาณนี้ดูใหม่นะหมัดเตะเข่าศอกเป็นชุดเลยนะครับในการฝึกนะเอาไป FC สำหรับผู้ฝึกใหม่นะครับลองไปดูมาปึ๊บ ประมาณนี้ นะครับยัดแต่เวลาฝึกอาจจะไม่ต้องเร็วขนาดนี้ ฝึกแบบ step ช้าๆ ถ้าเราต่อยมาตรงไปแล้วเอามาเบี่ยงด้วยก็ได้สมมติเบี่ยงอย่างเงี้ยปังปังเตะ ปังเตะปังเขาปังเขาปังศอกปัง ยัดไป ฝึกให้แรงให้รับ ท่านี้ก็เป็นไม้รับที่ ครูแดนว่าเป็น basic พื้นฐานที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานในการรับ อาวุธต่างๆในมวยไทย นะครับไม่ว่าจะเป็นรับหมัด รับเท้า รับเข่าและรับศอกนะครับแต่ว่าบางตำราอาจจะรับแค่หมัดเตะแล้วก็ศอกบางตำราหรือบางครูบาอาจารย์สอนการรับ หมัด เตะเข่าแล้วก็ศอกด้วยนะครับอย่างเช่นสายของครู เสเพชรเอกอำนาจก็คือของทางมวยโคราชเองเนี่ย ขุนยักษ์จับลิงเขาจะเป็นการ รับหมัดรับเตะรับเข่าแล้วก็รับศอกนะครับแต่ถ้าเป็นสายตลับพระเจ้าเสือของยอดเรืองสาก็จะเป็นรับหมัดรับเตะแล้วก็รับศอกก็เหมือนกันแต่ว่ามันเพิ่มมานี่เดียวคือการอะไรรับเข่า อีกรอบหนึ่งนะครับป้องกันหมัดต่อยมาฮึบฮึบฮึบเตะปังปังเข่าปังปังศอกปัง ยัดไปอย่างนี้ โอเคไหมครับท่านี้หันหน้ามา เวลาฝึก ปึ๊บปัดหมัดฮึบฮึบฮึบเอามาอีกทีฮึบปัดหมัดฮึบฮึบ ปัดหมัดฮึบฮึบ ป้องกันเตะฮึบฮึบเอามาป้องกันเตะฮึบฮึบหรือแบบนี้ก็ได้ฮึบฮึบใช้ตัวยัดพุ่งเข้าไปต้นแรง ยัดป้องกันศอกขึ้นนี้ ย่อ โอเคไหมครับถ้าฝึกใหม่นะเอาใหม่ป้องกันหมัดฟึบฟึบป้องกันเตะฮึบฮึบป้องกันเข่าดิฮึบฮึบป้องกันศอกดิฮึบฮึบ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องสอนไทยต้องลาไปก่อนโอ้ท่านี้ใช้พลังพละกำลังมหาศาลแต่ ได้เหงื่อได้การป้องกันตัว นะครับที่ดีนะครับดูนะฝึกสัญชาตญาณอย่างนี้ก่อนที่จะลารับ เห็นไหมครับป้องกัน เขา ยัน นะครับยันไปเตะรับ ปัง ปังไปพอดีครูแดนขายาวนิดนึงนะปังรับอย่างนี้ได้นะครับศอก ย่อไปเห็นไหม สัญชาตญาณ ท่านี้เหมาะสำหรับผู้ที่ฝึกในการป้องกันเป็นอีกไม้มวยหนึ่งที่ น่าสนใจครับสำหรับขุนยักษ์จับลิงสำหรับวันนี้ผมครูแดนกับน้องสอนไทย ต้องลาไปก่อน กราบขอบคุณ FC ที่ ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องครูแดนมวยท่าเสาพระยาพิชัยดาบหักนะครับเพราะว่าช่องเราได้บอกเสมอว่า ทุกมวยไทยทุกสายทุกครูมวยดีหมดสุดท้ายเราต้องตกตะกอนแล้วฝึกนะครับแล้วก็พยายามอย่าไป บูลลี่หรืออย่าไปเปรียบเทียบกันว่าสายนั้นสายนี้มวยครูนั้นอันนี้ไม่ดีไม่ดีอันนี้จริงๆมันไม่ใช่วิถีของผู้ฝึกตนแต่จริงครูแดนไม่อยากจะมาพูดนะครับแต่ว่า ในสำนักเองครูแดนได้สอนลูกศิษย์เสมอว่า คนเราเนี่ย เราอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ นะครับเราแข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกระด้างนะครับแล้วเราต้องเป็นคนที่คมในฝักนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือการฝึกมวยเนี่ย คนไหนที่ฝึกจนเชี่ยวแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีการไปโอ้อวดหรือไปเบ่งหรืออะไรว่าต้องตอบโต้ใครไม่ใช่ครับการที่ฝึกมวยหรือคนที่ฝึกมวยที่สุขุมนุ่มลึกจริงๆแล้วเนี่ยมวยไทยมันจะสอนให้เราสุขุมนุ่มลึกอ่อนน้อม แต่ไม่อ่อนแอนะครับแล้วก็ไม่แข็งกระด้างแล้วก็รักในศิลปะมวยไทยแล้วก็ให้เกียรติ คนที่อยู่ในสังคมชุมชนร่วมกันโดยการใช้มวยไทยนี่แหละเป็นสื่อนะครับถ้าคนที่มีครูจริงๆเนี่ยจะสังเกตว่ามวยเนี่ย มันสามารถที่จะฝึกได้ทุกเพศทุกวัยทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับแล้วก็เข้าใจอย่าไปเปรียบเทียบหรือไปบอกว่าอันนั้นผิดอันนี้ถูกอันนี้ครูแดนไม่สนับสนุนโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าแต่ละครูแต่ละสายเขามีวิธีการฝึกของเขาที่แตกต่างกันไปเพราะเราไม่ได้ฝึกเราไม่สามารถที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาได้แต่ว่าของครูแดนเองก็ขออนุญาตแนะนำตามวิถีของครูแดนที่ฝึกในสำนักแล้วกันถ้าใช้ประโยชน์ได้ก็เอาไปใช้นะครับแต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ทิ้งมันไว้แล้วก็ดูเป็น สนุกสนานดูเป็นการศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันน้องสอนไทยนะครับอันนี้ก็คือคนที่ฝึกตนจริงๆสำหรับ FC ผมส่วนใหญ่ผม ได้กำลังใจมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้การสนับสนุนช่องครูแดนก็ตราบใดที่ผมครูแดนก็น้องๆที่อยู่ในสำนักเนี่ยยังมีลมหายใจอยู่เราก็จะทำในสิ่งที่เรารักอย่างนี้ต่อไปเรื่อยเพื่อเป็นการดำรงคงไว้ซึ่งศาสตร์วิชามวยไทยโบราณสำหรับวันนี้ผมกับน้องสาวไทยต้องลาไปก่อนมาสอนไทยเราปั๊บปั๊บปั๊บฮึบเตะปั๊บฮึบสองปั๊บ เอาไม้มัดฮึบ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 ปั๊บเข่าด้วยฮึบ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  ป้องกันไป นะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ